ในตอนที่แล้วเราได้ติดตามเส้นทางของเหยื่อที่ถูกล่อลวงไปสู่ตึกนรก แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เมื่อคนเหล่านั้นถูกบังคับให้นั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์ และยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา พวกเขาพูดอะไร พวกเขามีวิธีการอย่างไร ที่สามารถปั่นหัวคนธรรมดาธรรมดา ให้ยอมโอนเงินที่หามาทั้งชีวิต ให้ไปจนหมดบัญชี วันนี้เราจะมาเปิดสิ่งที่เรียกว่า คู่มือซาตาน มันไม่ใช่หนังสือเป็นเล่มๆ แต่มันคือคัมภีร์ คือกระบวนการที่ถูกออกแบบและพัฒนามาอย่างดี เป็นการผสมผสานระหว่างจิตวิทยาขั้นสูง เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเส้นทางการเงินที่ซับซ้อน เพื่อสร้างอาชญากรรมที่แทบจะสมบูรณ์แบบ เรื่องราวการหลอกลวง มักจะเริ่มต้นด้วยเสียงโทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย และหนึ่งในบทละครที่คลาสสิกที่สุด ก็คือบทของพนักงานส่งพัสดุ ลองนึกภาพตามดู เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายแนะนำตัวว่าเป็นพนักงานจากบริษัทขนส่งชื่อดังอย่าง DHL หรือ FedEx แจ้งว่ามีพัสดุผิดกฎหมายส่งมาในชื่อของเรา ในกล่องนั้นมีทั้งพาสปอร์ตปลอม บัตร ATM หลายสิบใบ หรือแม้กระทั่งยาเสพติด แค่นี้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มใจเสียแล้ว แต่บทละครยังไม่จบ พนักงานจะบอกด้วยน้ำเสียงที่แสดงความห่วงใยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราต้องโอนสายของคุณให้ตำรวจเจ้าของพื้นที่ตรวจสอบทันที และนี่คือตอนที่ม่านการแสดงองค์ที่สองเปิดฉากขึ้น ปลายสายจะถูกโอนไปหาตำรวจปลอม เสียงที่ตอบกลับมาจะเปลี่ยนไปทันที เป็นเสียงที่เข้ม ขึงขัง และเต็มไปด้วยศัพท์แสงทางกฎหมาย นี่ร้อยตำรวจเอกพูดสาย จากสภ.เมืองเชียงราย ตอนนี้เราตรวจพบว่าชื่อของคุณเข้าไปพัวพันกับขบวนการฟอกเงินและยาเสพติดระดับชาติ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดครั้งนี้ใช่ไหม พวกเขาไม่ได้แค่พูด แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมที่สมจริง บางครั้งเราจะได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารแทรกเข้ามาเป็นระยะ หรือเสียงคนเดินไปมาโหวกเหวกโวยวาย เหมือนอยู่ในโรงพักจริงๆ ทั้งหมดคือการแสดง เพื่อกดดันให้เหยื่อเข้าสู่ภาวะตื่นตระหนกจนขาดสติ จากนั้นตำรวจปลอมจะใช้ไม้ตายทางจิตวิทยา นั่นคือการสร้างความโดดเดี่ยว เขาจะสั่งเราว่า ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด แม้แต่คนในครอบครัว เพราะนี่เป็นคดีลับสุดยอด คนใกล้ตัวคุณอาจเป็นหนอนบ่อนไส้ หรือคนในธนาคารอาจเป็นพวกเดียวกับคนร้าย เมื่อเหยื่อถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่กล้าปรึกษาใคร ความหวังเดียวของพวกเขาก็คือตำรวจที่อยู่ในสาย และตำรวจปลอมก็จะยื่นทางรอด ที่ดูเหมือนสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนั้นมาให้ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณ คุณต้องให้เราตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด ให้โอนเงินที่คุณมีในทุกบัญชี เข้ามาที่บัญชีกลางของสำนักงานปปส เพื่อให้เราตรวจสอบ ถ้าไม่พบความผิดปกติ เราจะโอนคืนให้ทั้งหมดภายใน1 ชั่วโมง
และนั่นคือวินาทีที่เงินเก็บทั้งชีวิตของหลายคนถูกโอนออกจากบัญชีไป
แต่สคริปต์เหล่านี้ไม่ได้มีแค่แบบเดียว ยังมีอีกรูปแบบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน เพราะมันไม่ได้เล่นกับความกลัว แต่เล่นกับความรัก ที่เรียกว่า Romance Scam การหลอกลวงแบบนี้จะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่การโทรจู่โจม แต่เป็นการวางแผนระยะยาว สแกมเมอร์จะสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาในแอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย ส่วนใหญ่มักจะเป็นรูปทหารฝรั่งหน้าตาดีที่ไปรบในต่างแดน หรือนักธุรกิจลูกครึ่งที่ประสบความสำเร็จ จากนั้นก็จะเริ่มทักทายเหยื่อ การสนทนาในช่วงแรกจะเต็มไปด้วยคำหวาน การเอาใจใส่ และการสร้างฝันร่วมกัน พวกเขาจะใช้เวลาเป็นเดือนๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์ สร้างความไว้วางใจ จนเหยื่อรู้สึกว่านี่คือรักแท้ และเมื่อเหยื่อตกหลุมรักอย่างเต็มหัวใจ เรื่องฉุกเฉินก็จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นการอ้างว่าถูกปล้นระหว่างเดินทาง ป่วยหนักต้องใช้เงินผ่าตัดด่วน หรือส่งของขวัญราคาแพงมาให้แต่ติดอยู่ที่ศุลกากร ต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อเอาของออก ด้วยความรักและความเชื่อใจ เหยื่อก็จะยอมโอนเงินไปให้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนสุดท้ายเมื่อเงินหมด สแกมเมอร์ก็จะหายตัวไป ทิ้งไว้เพียงหัวใจที่แตกสลายและหนี้สินก้อนโต เบื้องหลังบทละครที่แนบเนียนเหล่านี้ มีเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนอาวุธสำคัญ เสียงโทรศัพท์ที่โทรเข้ามา ไม่ได้มาจากเบอร์มือถือธรรมดา แต่มันคือระบบที่เรียกว่า VOIP หรือ Voice over IP เป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต จากคอมพิวเตอร์ในตึกสแกมเมอร์ที่อยู่ต่างประเทศ และที่ร้ายกาจที่สุดคือเทคโนโลยีปลอมแปลงเบอร์โทร หรือ Number Spoofing เทคโนโลยีนี้ทำให้พวกมันสามารถเปลี่ยนเบอร์ที่โชว์บนหน้าจอโทรศัพท์ของเรา ให้เป็นเบอร์อะไรก็ได้ จะเป็นเบอร์จริงของสถานีตำรวจ เบอร์ของ DHL หรือเบอร์ของหน่วยงานราชการที่ไหนก็ได้ เมื่อเราเห็นเบอร์ที่คุ้นเคยปรากฏขึ้น ความเชื่อใจก็จะเพิ่มขึ้นเป็น10เท่า แล้วเงินที่เหยื่อโอนไป มันหายไปไหน ทำไมถึงตามคืนมาไม่ได้ นี่คือองค์สุดท้ายของคู่มือซาตาน เส้นทางการฟอกเงินที่ถูกออกแบบมาให้ล่องหน วินาทีที่เงินถูกโอนออกจากบัญชีของเหยื่อ มันจะไม่ได้เข้าไปที่บัญชีของแก๊งโดยตรง แต่มันจะเข้าไปที่บัญชีม้า บัญชีม้าคือบัญชีธนาคารที่เปิดโดยใช้ชื่อคนอื่น คนเหล่านี้อาจเป็นคนที่ถูกหลอกให้เปิดบัญชี หรือคนที่ยอมขายสมุดบัญชีของตัวเองเพื่อแลกกับเงินเล็กๆ น้อยๆ
ทันทีที่เงินเข้าบัญชีม้าที่หนึ่ง
มันจะถูกถอนเป็นเงินสด หรือโอนต่อไปยังบัญชีม้าที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 กระจายต่อไปเป็นทอดๆในเวลาเพียงไม่กี่นาที กระบวนการนี้เรียกว่าการจัดชั้นหรือ layering เพื่อสร้างความสับสนและทำให้การติดตามเส้นทางการเงินของตำรวจเป็นไปได้ยากที่สุด และด่านสุดท้ายก่อนที่เงินจะหายไปจากระบบอย่างถาวร คือการนำเงินจากบัญชีม้าปลายทางไปซื้อคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิทัล เงินบาทจะถูกเปลี่ยนเป็น Bitcoin หรือเหรียญดิจิทัลอื่น ๆ แล้วโอนข้ามพรมแดนกลับไปให้นายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังในต่างประเทศ การทำธุรกรรมด้วยคริปโตนั้นแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยให้ติดตามได้เลยว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง และนี่คือทั้งหมดของคู่มือซาตาน การผสมผสานกันของบทละครที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ เทคโนโลยีที่ใช้สร้างความน่าเชื่อถือและปิดบังตัวตน และเส้นทางการเงินที่สลับซับซ้อนจนเหมือนเงินนั้นล่องหนหายไปในอากาศ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างอาชญากรรมที่ทำลายชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน
และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟัง จะสร้างความเพลิดเพลินให้กับทุกท่านนะคะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนอื่นๆ ได้รับฟัง และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ในทุกช่องทางที่คุณรับฟัง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ พร้อมสาระดีๆ ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ